แต่อยู่หันยังซับออกซับออกบ่ให้มันขึ้น
ตัดออกบ่มาถูก
ครับผมสวัสดีครับพบกับผมนะครับเสี่ยต้อมนักล่านะครับ อันนี้ก็มาหาพ่อมวลเหมือนเดิมนะครับพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงครับช่วงนี้
ก็
เพนียด
เฮ็ดไปเรื่อยครับหัวหน้าเฮ็ดไปเรื่อยๆก็มีอยู่แต่ว่าก็บ่หลายปานนั้นนะช่วงนี้
ครับ
ครับเพราะว่ามัน
ไม่ได้มาเยี่ยมพ่อนานแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อกสองซาน
แม่นครับสองสาน
ขออนุญาตพูดอีสานนะครับ
สองสานครับ
ตัวนี้เป็นอกสองซานนะพ่อเนาะ
ครับผม
เป็นสองซานตัวนี้ก็
สองสานตอนนี้เขาสร้างแล้วล่ะตอนนี้เขา
เป็นสองทางนะครับ ที่เขาสร้างแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นสองทางนะครับ สองทางที่เขาสร้างแล้วนะครับ ก็สวยงามเหมือนเดิม เป็นยังไงพออากาศเดี๋ยวไปต่อนกต่อหนูอยู่บ่
มัน ก็บ่ค่อยได้ไปเลยหัวหน้าช่วงนี้ <laughs> ฝนตกเนาะ
ครับ
ก็คืมหลายจังว่าบ่มีเวลาสิได้ไปเลยช่วงไปว่าสิไปวันใดมื้อใดมันก็บ่ค่อยได้เนี่ยมันฝนตกมันบ่เป็นตาต่อหัวหน้าครับมันก็ได้
นกก็บ่ได้ไปต่อ
บ่ได้ไปต่อก็เฮ็ดงานไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ ครับ
ก็เฮ็ดไปนี่ล่ะ
เพนียดกระส้นสั่งมาเรื่อยๆอยู่นะครับ
ครับ ก็สั่งมาเรื่อยๆอยู่
ครับ
แต่ก็บ่ถี่แรงปานใดนะช่วงน่ะ หน้านี้เป็นช่วงอึดเงินแหน่จักหน่อยเนาะ
ครับ
<laughs> หน้าฝน
<laughs> หน้าฝนจักหน่อยก็จะเข้าฤดูกาลต่อนกแล้วแล้วก็
เพิ่นน่ะตัดภูเขาแล้ว เออ
น่าจะงานก็จะเข้า
ว่าเป็น
หลายอยู่นะครับ
ช่วงนี้มันสิเป็นหน้านกขอดนะคือทางบ้านเนาะคือทางบ้านพ่อนี่มันเป็นหน้านกขอดนกขอดนกแถบนี่เขาเจ้าก็
ครับ นกขอนกแถบนะพ่อเนาะ
เริ่มเล่นกันหลายอยู่ แม่นเออช่วงนี้
กินแน่
นกเขานี่อ่อนๆลงแล้วช่วงนี้
ครับ
แต่ก็มีอยู่นะหัวหน้ามีอยู่ก็มีอยู่
อืม
มีไปเรื่อยๆอยู่แต่ก็ ว่าง่ายว่า ก็บ่คันที่ว่าสิสั่งมันก็สิได้เร็วกว่าเก่าเนาะช่วงนี้
ครับ
<laughs> เพราะ
สั่งก็น่าจะได้ไวกว่าเก่าอยู่นะครับเนาะ
ครับผม มันก็บ่อ้างแรงนะว่าง่ายว่ามันก็บ่หลาย
ครับ
คือแต่ก่อนก็ยอมรับอยู่ว่า ใช้เวลาโดนเนาะหัวหน้าเนาะ
ใช่ครับ
เออก่อนเขาเจ้าสั่งก็ใช้เวลาโดนแล้วจั่งได้เนาะมัน คือเดี๋ยวนี้ครับคันคิดว่าอยากได้ก็คือสิบ่โดนนะ
ครับ ครับ
สิได้อยู่ครับช่วงนั้น
ค้อนนี่ก็หายากแล้วพอเนาะพอเลี้ยงเพนียดเลี้ยงอันนี้
โอ้ยค้อนยากหลายพันเครือใส่สูนี่
ค้อนก็หาเริ่มหายากแล้วนะครับ ค้อนก็เริ่มหายาก
คันไปหาค้อนก็คือไปทางไกลนะทางใกล้ๆทางบ้านนี่บ่ค่อยมีล่ะเออมีก็มีแต่แบบว่าเครือใหญ่ๆเลย <laughs> ใส่บ่ได้
ครับ อืม
คันสิเอาเครืออย่างอื่นใส่ก็มันก็จั่งใดล่ะเนาะหัวหน้ามัน เพิ่นก็ว่าอยากให้เอาอันนี้ใส่จังซี้นะ
แม่นครับนั่นคือสูตรของคนอุบลเนาะคนอุบลนี่ต้องใช้เครือนี่นะครับ
เอ อแม่นแม่น คือโบราณเพิ่นก็ส่วนมากเพิ่นก็อยากใช้เครือนี่ล่ะ
ครับ
จักมันหมานหรือจั่งใดล่ะว่าเพิ่นหั้นต้องการแนวนี้เนาะก็เฮ็ดตามที่เพิ่นอยากได้นั่นล่ะว่าซั่นซะ
ครับ
เออเพิ่นอยากได้แนวนี้เราก็เฮ็ดแนวนี้เขาเจ้า แต่ค้อนนี่หายากแหน่จักหน่อยบ่สวยบ่งามคือเก่า
เดี๋ยวจะพยายามเฮ็ดให้ ในงานทุกคนนะครับพ่อเนาะ
ครับผมก็
ที่ไผสร้างมาก็บ่อยากให้ผิดหวังนะครับ
คนงามอยู่ก็คิดว่าอยู่
แต่ว่าความไรโศกไรหยังก็สิหมานเหมือนเดิมนะครับพอก็ยังบ่ถิ่มคือเอาเนาะพ่อเนาะ
ก็เอาคือเก่านั่นแหล้ว
ความโศกพนงโศกพเนี่ย
เนาะ ก็พยายามอยู่พยายามเต็มที่อยู่เดะ
ครับ
บ่แม่นว่าสิเฮ็ดไปเรื่อยๆนะ
ครับ แม้
บางเทื่อ มันงามอยู่มันบ่หมานเฮาก็บ่อยากได้ตัวเนาะหัวหน้าเนาะ
ครับ
คนเฮาถ้าคิดว่าเฮาไปต่อมันก็จั่งต้องอยากได้นกเขาเนาะอยากได้นกป่ามันก็จั่งสิหมานว่าซะเนาะ
ครับ อืม
ก็เฮาก็เฮ็ดหามันซะ
ครับผม
แต่บางเทื่อมันก็หรืออาจสิพอๆปานกันก็ได้ล่ะก็เฮ็ดตามที่เพิ่นพาเฮ็ดนั่นล่ะตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น
อืม ครับ ถ้าเขาเอาออกสนามแล้วออกป่าแล้วมันบ่มีเหตุแบบว่าขั้นหัก
เนาะ
ลั่นบ่ถือหยังนี่ก็สิน่าจะหมานกว่ากันเนาะพ่อเนาะ
มัน ก็คิดว่าจั่งซั้นตั่วเนาะ
แม่นขึ้นใส่นกแล้วนกเฮาบ่ออกจังซี่ก็สิหมานเด้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
แม่นครับ
คิดว่าจั่งซั้นล่ะเนาะ
กลืนเป็นการกลืนครับธรรมชาติดี
ถ้ามันสิบ่หมานมันมีแนวบังเอิญแม่นบ่ล่ะหัวหน้า
ครับ
บางเทื่อนกเขาเข้ามาหาเราอาจสิมีนกกระปูหรืออิหยังเข้ามาพาแม่นบ่ล่ะก็ไปติดก่อนซะล่ะมันก็ถือว่าบ่ได้แล้วเดะนั่น
ครับอืม ครับอืม
เราก็เฮ็ด หาลองเบิ่งคิดค้นหาไปซั้นล่ะเทื่อมันเข้าตามเป้าตามความคิดของเราเนาะ
ครับ ครับ
ไผไปต่อไผก็อยากได้คุคน คันคิดว่าเอาไปงามซื่อๆมันก็ได้อยู่ก็งามอยู่สวยดีอยู่แต่ว่ามันบ่ได้นกเราก็สิไปต่อเฮ็ดหยังก็ต่อมันบ่ได้
ครับ แม่นครับ
<laughs> เนาะ มันก็ต้อง
สิตามสูตรของเขาแหละเนาะพ่อเนาะ
แม่นก็คิดว่าตามสูตรนั่นล่ะ เทื่อมันหมาน
ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น ชานเดียวนะครับ ชานเดียวที่จะมารับไปมือนี้นะครับ ชานเดียวจะไปรับไปมือนี้นะครับที่จะส่งให้ทีมงานนะครับ กะสวยงามเหมือนเดิมนะครับเพนียดก็สวยงามเหมือนเดิม นะครับ สวยงามคือเก่าหมานคือเก่านะครับ ของพ่อมวล ค่ายใดที่ยังบ่ทันได้มีนะครับที่บ่ทันได้ยังบ่ทันได้มีติด ขายติดหยังกะมาสั่งได้นะครับนำเสี่ยต้อมนักล่านะครับ เสี่ยต้อมนักล่ากะ ส่งเหมือนเดิมนะครับ นะครับผมเสียงนกเขาพ่อมวลนะครับมันขันอยู่ นะครับ วันนี้จะมารับชานเดียวนะครับ3 อันนะครับ4 อันนะครับ ไปส่งให้ทีมงานนะครับไผ จะเป็นห้องไผกับถารุ่นเบิ้งนะครับ แต่ว่าตัวนี้ค้อนมันก็สิ ใหญ่แหน่จักหน่อยนะครับ พี่น้องถ้าแม่นไผอันนี้ก็มีค้อนเพิ่มเติมก็เปลี่ยนสามารถเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนกับเปลี่ยนบ่ยากนะพอเนาะค้อนเนาะ
ถอดออกเลยครับบ่ยากนี่ถอดจังซี่หัวหน้านี่
นี่นะครับถอด
ครับ ถ้าเรา เอาตีนเท็ดนี่เท้าแท้นี่ถอดออกเลยนะ
ครับอ๋อถอดออกเลยกระซุบใส่บ่ได้ติดกาวเนาะพอเนาะ
เพราะว่า บ่ได้ติดกาวติดหยังนะเพราะว่าเราคิดว่าเราสิเปลี่ยนค้อนอยู่แล้วนะ
ครับอ๋อมองนี้เฮาก็เอาถอดออกได้เนาะพอเนาะ
แม่นหม้องเราก็ถอดออกได้ถอดออกได้บางเทื่อถ้ามันใช้แบบว่าถ้ามันมอนหรือมันฝืดจั่งซี้นะหัวหน้า
อืม ครับ
ครับผมถ้ามันมอนแรงแม่นบ่ล่ะเราก็ดึงขึ้นจั่งซี้เราก็บีบลวดไปจั่งซี้นะนี่
ครับ
ลวดเข้าไปมันก็สิฝืดเนาะ เออ
ครับ
ถ้ามันมอนถ้ามันฝืดแรง เราก็ดึงขึ้นมาจักหน่อยดึงค้อนออกมาเราก็ดึงลวดออกมาสิครับหัวหน้านี่
อื
มันก็สิม่อนแม่นบ่เนาะเออ
มๆอ๋อ
ว่า แต่ม่วนห่างนี่แล้วแต่เราสิเบิ่งเอาแม่นบ่ล่ะหัวหน้าเนาะเออบางเทื่อถ้าเราเอาขึ้นสูงแรง
ครับ ครับ
มันก็สิลงช้าแม่นบ่เออเราก็เบิ่งเอาเบิ่งแบบว่าส่ำใดมันพอดีนะ
ครับ ครับ
เออมันสิเราสิเอาได้คักนะเออ ถ้ามันม่อนแรงก็ขึ้นสูงจักหน่อยมันก็อยู่
ครับ
มันก็ต้องจั่งซั้นล่ะว่าเนาะเออก็เบิ่งเอา
ครับ แล้วมื้อนี้มีเทคนิคเพิ่มเติมอยู่บ่พ่อในเรื่องการวางค้อนเพนียดตอนขึ้นต้นไม้ พอมีเทคนิคหนึ่งวางบ่ต้องหันไปทิศใดอยู่บ่หรือว่าวางใส่
โอ้ไอ้ตัวนี้เนาะ
ครับ
ถ้าคือผู้เฒ่าเพิ่นว่า ให้อย่าให้ เราอย่าให้ต้นไม้บังเราโอ้ให้ต้นไม้บังเราแหมให้ร่มคือว่ามันอยู่ทางตะเวนออกแม่นบ่เราให้เข้าทางตะเวนตกจั่งซี้นะร่มไม้เดะถ้า
ครับ อ๋อให้ร่มไม้อวยมาหาหม้องเราวางนก
เออๆ แม่น
ให้เงาต้นไม้แม่นบ่ครับ
ให้เอาต้นไม้บังเราเพิ่นว่าจั่งซั้นเออๆอันคือเพิ่นเว้าเนาะเออ
อ๋อ ครับ
ให้เข้าทางร่มมันว่าซั่นซะให้เข้าทางร่มเข้าไปหาต้นไม้ ถ้าสิว่าเรานี่เดะคันคือเพิ่นบอกเนาะเออตัวนี้ว่าเพิ่นว่าจั่งซั้น
อืม ครับ อืม
แต่ว่าก็จักจั่งใดล่ะบ่าวม่วนนี่เนาะเพิ่นว่าจั่งซั้นก็ว่านำเพิ่น
ครับ เออ อื
เออเพิ่นว่าจั่งซั้น
ม ตัวนั้นก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยนะครับจากพ่อม่วนนะครับ
ครับผม
แล้วก็ ถ้าม่วนใดตัวใดที่อยากลงอยากได้คักๆนี่มีการฮอดเก็บดอกไม้อยู่บ่พ่อ
แต่ถ้าพอ
เคยมีอยู่บ่แต่ก่อน
เขาบ่เฮ็ด
บ่แต่ว่าพ่อ
แต่ว่าคนเขาเจ้าเฮ็ดกันแม่นเนาะ
บ่มีเนาะพ่อเนาะ
บางคนเขาเจ้าเฮ็ดก็แม่นอยู่บางคนเขาเจ้าเฮ็ดนะแต่ว่าพ่อบ่ค่อยเฮ็ดบ่เฮ็ดคือหยัง
อืม โอ้
ถ้าเราไปทางไกลเนาะของม่วนนี่
ครับ
สิ่งที่บ่เห็นโตนี่มันก็ อย่าสิว่าบ่ศักดิ์สิทธิ์มันศักดิ์สิทธิ์นะ
โอ
แม่นบ่หัวหน้าเนาะ
้ ครับ
ผมเคยเห็นมาแล้วบางคนสิไปหว้าแม่เจ้าหว้าเจ้าที่เจ้าทางแม่นบ่ล่ะหว้าคือหยังหว้านี่เราสิมีเวลาเราบนบานนี่เพิ่นสิมีหยัง
อืม
ไปอันนั้นแม่นบ่ล่ะ
อืม
เพิ่นสิมีว่ามี อิหยังล่ะหว้าพาหวานบ่เออเป็นพาหวานหรืออิหยังถ้าเราเว้าแล้วเราบนแล้ว
ครับ อืม
ถ้าเราว่าสิหว้าก็ต้องหว้าแม่นบ่ล่ะหัวหน้าเออถ้าเราบ่หว้ามันก็อาจสิมีแนวเปลี่ยนไปได้จั่งซี้นะเออเพราะว่าเรา
ครับ อ๋อถ้าเราบ่ไปแก้บนว่าซั่นซะ
บ่ไปแก้บนเนาะเออก็จั่งว่าของม่วนนี่
ครับถ้าเป็น ภาษาไทยก็แก้บน
แม่นคือพ่อนี่บ่เอาแนวนี้นะ
ครับ
คิดว่าได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอาเด้อ
เออบ่ได้ก็บ่เอาบ่เอาคักๆคักๆไปกลางด่างเอาเนาะพ่อเนาะ
เอ อๆๆเพราะว่า
<chuckles>
มันสิของคาเราเองแม่นบ่ล่ะมันสิของมันบางเทื่อลืมก็ได้เดะหัวหน้าแม่นบ่ล่ะม่วนน่ะเพราะว่า
ครับ อืมๆ
เฮ็ดจั่งใดล่ะเราไปต่อทางไกลๆจั่งซี้ ไปเบิดมื้อเบิดวันแม่นบ่เราไปบนบานศาลกล่าวเพิ่นแล้วว่าเออสิบาพระหวานหรือบาไก่ต้มไก่ต้มกาแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
เกิดเรามาเราจำบ่ได้เราลืมเลย บางเทื่อมันก็เห็นนะเห็นแบบว่า คืออย่างนี่เนาะไอ้พ่อใหญ่เติงนี่ใกล้ๆนี่
ครับเออคน
นี่เอา คนบ้านเดียวกันนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นไปเอาไก่ไปตีมันซะชนไก่นี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็ไปว่าเจ้าที่เจ้าทานคืออย่างห้องที่หม้องใดมันสำคัญเนาะ
ครับ เออ ไปบนไว้อยู่บ้านเรานี่ล่ะแม่นบ่ครับ
บน บ้านเฮาบนผัดบ่ไปว่านะ
อ๋อ บนแล้วบ่ไปแก้บน
บ่ไปแก้บน
ครับ
มันก็เห็น
อ๋อ มันก็มีเหตุมีการเกิดขึ้นเนาะพ่อเนาะ
จั่งซั้นล่ะมักเสียชีวิตไปเลยว่าซั่นซะ
อืม บ่ โอ้
ตกต้นไม้เด้ตกต้นตาลเลย
แต่ว่าหนักเติบ ครับ
<laughs> ขึ้นต้นตาลตกลงมาเลย
โอ้ ขึ้นต้นไม้ตกต้นไม้เลย โอ
ก็จักเป็นเห้ตุใดล่ะเนาะม่วนนี่เนาะ
ครับครับ
จักมันเกี่ยวแก่กับมนต์บนมนต์หวาหรือจั่งใดตัวนี้ก็บ่รู้คือกันนะแต่ว่าเราเห็นจั่งซั้น
ตัวนี้มันอาจจะมีเหตุหยังนะครับ ครับ ตัวนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะพ่อเนาะ
แม่นๆถ้ามันเป็นซั้นแล้วเราก็คิดว่าบัดรู้ทีหลังว่าเลาบ่ไปหวาแม่นบ่ล่ะบนแล้วบ่หวามันก็คือจั่งมันสิมีส่วนเกี่ยวอยู่เนาะ
ครับ เออมันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
ครับผมพ่อว่าเนาะมันก็อาจสิมีส่วนเกี่ยวอยู่ซั้น
ตัวนี้ก็เป็นส่วนความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
แม่น
ครับผม ตัวนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ จากพ่อม่วนนะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็มารับเพนียดกับพ่อม่วนเหมือนเดิมนะครับพ่อม่วนก็ยังเฮ็ดเพนียดขายเหมือนเดิมนะครับติดต่อพ่อม่วนหรือว่าติดต่อผ่านเสี่ยต้อมก็ได้นะครับ
ครับผม
ส่วนรายละเอียดในการว่าจักแดงจักแดงก็โทรหาหรือว่าไลน์หาเสี่ยต้อมหรือโทรหาพ่อม่วนได้นะครับ ผมกับพ่อม่วนก็จะขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพ่อสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้เสี่ยต้อมนักล่านั่นด้วยครับครับผม